สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุยนะคะ วันนี้เหล่าซือจะยังสอนอยู่ในบทที่หกอยู่นะคะ บทที่หก เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์นะคะ ทบทวนคำศัพท์กันก่อน ให้นักเรียนเปิดเล่มสีเหลืองนะคะ แบบเรียนเล่มสีเหลือง เดี๋ยวไปทบทวนคำศัพท์ หน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ หน้าที่ สี่สิบสี่ มีทั้งหมด ห้า คำ พร้อมนะคะ คำที่หนึ่ง 去去 ไป学校学校โรงเรียน หุย หุย กลับ อีเคออีเคอสิบห้านาที ซันเคอซันเคอสี่สิบในส่วนของป .สี่ นะคะ เนื้อหาใหม่ หัวข้อใหม่ที่จะเรียนวันนี้ในบทที่หกไม่มีแล้วนะคะ เรียนจบไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราซื้อจะสั่งแบบฝึกหัดเล่มสีขาวเลยนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีขาว เปิดไปที่หน้า สี่สิบห้า นะคะ หน้านี้เราซื้อเก็บ ห้า คะแนนนะคะ มีระบายสีด้วย เก็บ ห้า คะแนนนะคะ ให้นักเรียนดูนาฬิกาแล้วเขียนคำตอบให้ถูกต้อง ดูนาฬิกานะคะ ข้อตัวอย่าง นักเรียนก็ต้องดูก่อนว่า นาฬิกาเรือนนี้เข็มนั้นอยู่เลขอะไรแล้วเป็นกี่โมง ลองพูดภาษาไทยก่อนนะคะ ให้ขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่าเซียนจ้ายที่แปลว่าตอนนี้นะคะ เซียนจ้ายแปลว่าตอนนี้ เพราะฉะนั้น ข้อหนึ่งถึงข้อสี่เนี่ย นักเรียนสามารถเขียนคำว่าเซียนจ้ายภาษาจีนแล้วก็พินอินไว้ที่เดียวกันได้เลยนะคะ ทำแบบนี้เลย เซียนจ้ายจีนแล้วก็เซียนจ้ายพินอินทุกข้อนะคะ ทำให้เหมือนกันก่อน ให้เขียนว่าคำว่าตอนนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยเติมชื่อเวลานะคะ ไว้ด้านหลัง อ่ะ คราวนี้ดูข้อที่หนึ่ง สี่โมงใช่ไหมคะ เขาเขียนแล้วว่าเซียนจ้ายแปลว่าตอนนี้ ตอนนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เขียนคำว่าสี่โมงภาษาจีน เลขสี่นะคะ ซื่อแล้วก็เตียน แบบนี้นะคะ เซียนจ้ายซื่อเตียนแปลว่าตอนนี้สี่โมง ภาษาจีนเขียนแบบไหนพินอินก็เขียนคำเดียวกันนะคะ เซียนจ้ายซื่อเตียน แต่ว่าจุดจะไม่เหมือนกันเห็นไหมคะ จุดด้านบนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ จบประโยคภาษาจีน ส่วนด้านล่างเหมือนจุด full stop ภาษาอังกฤษ อ่า แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเซียนจ้ายไว้ให้ครบทุกข้อก่อนใช่ไหมคะ ที่เราซื้อบอก อ่า ต่อไปข้อที่สอง เดี๋ยวเราซื้อพาทำอีกหนึ่งข้อ แต่เราซื้อจะไม่เขียนนะคะ จะบอกเด็กๆเฉยๆให้เปิดหนังสือดูเอง นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนเล่มสีเหลือง หน้า สามสิบเจ็ด เห็นไหมคะ หน้า สามสิบเจ็ด จะมีตัวเลขหนึ่งถึงสิบ มีทั้งจีนแล้วก็พินอิน ส่วนคำว่าโมง คำว่านาที คำว่าครึ่งอะไรต่างๆนะคะ มีทั้งจีนแล้วก็พินอินเหมือนกัน เข้าใจไหมคะ ให้นักเรียนเปิดดูได้ มีหน้า สามสิบเจ็ด และ หน้า สี่สิบสี่ หน้า สี่สิบสี่ ก็จะมีตัวพิเศษคำว่า สิบห้า นาทีกับ สี่สิบห้า นาทีให้นักเรียนดู ใช่ไหมคะ อ่ะ คราวนี้เรากลับไปดูแบบฝึกหัดของเรากัน ข้อที่หนึ่ง ให้นักเรียนดูรูปภาพนาฬิกาก่อน มันคือกี่โมงคะ สองโมง ใช่ไหมคะ สองโมง เขามีคำว่าเซียนใจที่แปลว่าตอนนี้ให้แล้ว ตอนนี้ ต่อไปนักเรียนก็เขียนคำว่า สองโมง ภาษาจีน แต่ว่า สองโมง ไม่ได้ใช้เออเลขสอง ใช่ไหมคะ เราจะใช้ตัวพิเศษคือตัวเหลี่ยง อ่า มีตัวพิเศษตัวเหลี่ยงคือตัวนี้ที่อยู่หน้า สามสิบเจ็ด เห็นไหมคะ นักเรียนเปิดดูเอาเหลี่ยง แปลว่าสองที่ใช้กับ การใช้คำว่า สองโมงเนี่ย เราต้องใช้เหลี่ยง เราจะไม่ใช้เออใช่ไหมคะ เป็นตัวพิเศษสำหรับการเขียน สองโมงเท่านั้นนะคะ เหลี่ยง แล้วได้สองแล้วก็เขียนคำว่าโมง คือเตียน เหลียง เตียน แปลว่า สองโมง ส่วนพินอินก็เขียนตัวเดียวกันเหลี่ยง แล้วก็เตียนติดกันแค่นั้นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สอง ข้อที่สองนักเรียนก็ต้องเขียนคำว่าเซียนใจภาษาจีนไว้ก่อน แล้วก็ตัวพินอินแบบนี้เลย เห็นไหมคะ เซียนใจนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูนาฬิกากัน อันนี้คือกี่โมงคะ เข็มสั้นยังไม่ถึงเลขสิบนะคะ เพราะฉะนั้นมันยังเป็นเก้าโมงอยู่ เก้าโมง เข็มยาวอยู่เลขหก แสดงว่าเป็นเก้าโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องแต่งประโยคคำว่าตอนนี้เก้าโมงครึ่ง นักเรียนก็เขียนเซียนใจที่แปลว่าตอนนี้ก่อน แล้วก็จิ๋วเลขเก้า เตียนแปลว่าโมง แล้วก็ปั้นที่แปลว่าครึ่ง โดยคำศัพท์ทั้งหมดนะคะ อยู่ที่หน้า สามสิบเจ็ด นี้ อ่า เขียนเซียนใจไปก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็เก้า จิ๋ว เตียน โมง ปั้นครึ่ง เห็นไหมคะ เรียงไปเลย เราซื้อบอกว่าถ้าจะพูดเวลาภาษาจีนแบบไหนเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยก็ตัวเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ไวยากรณ์การเขียนเรื่องเวลาเนี่ยจะเหมือนกันนะคะ ทั้งภาษาไทยและภาษาจีนนะคะ ตรงตัวเป๊ะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบทนี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะคะ ในการเขียนเรื่องเวลานะคะ ส่วนข้อสามอ่ะ เราซื้อจะบอกว่าตอนนี้เป็นกี่โมงเฉยๆนะคะ ให้นักเรียนเขียนเองแล้วนะคะ ข้อสาม เข็มสั้นยังไม่ถึงเลขสี่ เพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นสามโมงอยู่ใช่ไหมคะ สามโมง เข็มยาวอยู่เลขเก้าก็คือ สี่สิบห้า นาที เพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนต้องเขียนคำว่าเซียนจ้ายซันเตียนซันเคอตอนนี้ สามโมงสี่สิบห้า นาที คำว่า สี่สิบห้า นาทีเป็นตัวพิเศษนะคะ มีคำศัพท์อยู่ในบทที่หก เปิดดูได้เลยใช่ไหมคะ ต่อไป ข้อสี่ ข้อสุดท้าย เข็มสั้นอยู่เลขสิบเอ็ด เข็มยาวอยู่เลขสาม เพราะฉะนั้นมันคือตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบห้า นาที สิบเอ็ดโมง นักเรียนก็ต้องเขียนเลขสิบกับเลขหนึ่ง สิบ หนึ่ง นะคะ คือ สิบเอ็ด แล้วก็คำว่าโมง ส่วน สิบห้า นาที จะเขียนคำว่าสืออู่เฟิน สิบห้า นาทีก็ได้ หรือจะเขียนคำว่าอีเคอร์ที่เป็นตัวพิเศษที่อยู่ในบทที่หกก็ได้ เขียนคำไหนก็ได้ไม่มีผิดนะคะ ได้เหมือนกันทั้งคู่เลย อ่า พอนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมระบายสีนาฬิกาให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ เพราะว่าหน้านี้เราซื้อเก็บ ห้า คะแนน นะคะ ห้า คะแนนสุดท้ายแล้วนะคะ ก่อนที่จะสอบ ทำงานมาส่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะเด็กๆ ใจเจียน บ๊ายบาย